สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคน สวัสดี FC ช่องหนุ่ยแฟมิลี่ค่ะ วันนี้เราโชคดีมาก เอาควายลงน้ำเรามาเจอสิ่งนี้ค่ะทุกคน มาดูว่ามันคืออะไร เราไม่คิดว่ามันจะมาเกิดตรงนี้ ดูสิคะว่ามันคืออะไร มองเผินๆไม่เห็นเลยนี่ค่ะ เขาคือเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเผาะบ้านเรา เอิ้นว่าเห็ดเผาะค่ะ มาเกิดตรงกอหญ้าเจ้าชู้ จะเป็นเห็ดเผาะฝ้าย จะมีเห็ดเผาะหนังกับเห็ดเผาะฝ้าย เขาจะไม่แตกขึ้นมา นี่ค่ะ เขาจะอยู่แบบนี้ ใต้กอหญ้า ดอกใหญ่มากเลย ยังไม่แก่นะคะ ถ้าแก่จะเป็นสีดำ ถ้าแก่แกะดูข้างในจะเป็นสีดำ ตัวนี้น่าจะยังอ่อนอยู่ ใหญ่มากเลยค่ะ มีอีกไหม ถ้าไม่สังเกตไม่รู้ ก็จะอยู่ใต้กอหญ้าแบบนี้นะคะ จริงเราต้องใช้เสียมกับไม้เขี่ย แต่กลัวว่าจะไปโดนเขาแล้วมันจะแตก เพราะเขาอ่อน มีอีกไหม เจอแล้วค่ะ นี่ตรงนี้ ดินแข็งมากเลย ก็ยังเกิดมาได้ เจออีกแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้ โอ้ อันนี้ใหญ่มาก จะเท่าฝ่ามือเลย มาเกิดในที่แบบนี้หาไม่เจอเลย โอเคค่ะ เราได้แค่นี้เดี๋ยวเราหาเพิ่ม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ